เมาที เขาเมาไป Are you drunk? Did you drunk last night? กะ
โจครับ
จะเดินไปไหนนี่พี่หันลิ้นเหรอ
หันลิ้น
หิวข้าวเลยกินข้าวก่อนนี่
ข้าวเหรอกาแฟก่อนไหม
ก็ได้
กาแฟดำกาแฟดำ black coffee
อ๋อ black coffee
Black coffee ที่นี่ที่ไหนไม่บอกเพื่อนๆที่นี่
หัน หันลิ้น
เกาะพะงันนะฮะ มาทำอะไรมาทำอะไรมาทำอะไร
หันลิ้น มา
มาทำอะไร
หาฝรั่ง
มาหาดูดูสาว
มาหาฝรั่ง
สาวหลังสาวหลังเปิดประสบการณ์ใหม่ครับกับผักเสียฮะ
ไม่อย่างมาหาฝรั่ง เออไออันนี้ก็น่าน่าเช่าเต็มแล้ววะ
โอ้ยก็เนี่ยเสื้อผ้าห้อยเต้
เออ
แขวนเต็มเลย
โอ้ยห่อนก็ห่อน Sleep Thai Hostel นี่หรอ
ชั้นชั้น
หาโฮมบะ
ไกลเหมือนกันเนี่ย
ดำหมดหรอ
ไม่ไกลยัง
อีกโลมั้งมั้ง
อุ้ย
เอาร้านที่มันมี Wi-Fi ไหม ร้านอาหารที่มี Wi-Fi
คุณใหญ่ฝรั่ง
นั่งนั่งดนๆเออนั่งกินเบียร์ไปเพิ่น เดี๋ยวก็
ลูกหัวไม่กิน
ฮอดยามก็ หาปลาได้ เอิ่นนะ ปลาทอดปลาปลาเสร็จแล้ว
ก็ฝา
อันนี้ไม่มี
อันนี้มีกาแฟเดี๋ยวนี้
นี่ครับสถานที่ปาร์ตี้ full moon tonight ครับ The stage sleeping area ครับ for drunk people.
ในเว็บเพจของ Full Moon Party เกาะพะงันนะครับเป็น Facebook นะฮะ
เป็น Big Mac มันจะเป็นเนื้อสองชิ้น
เอาเนื้อสองชิ้นเลยไหมพี่
ก็ ถ้าใครอยากมา Full Moon อ่าได้ได้
เอาเนื้อสองชิ้นเลย
ถ้าใครอยากมางาน Full Moon นะฮะก็
มีผัดกะเพราปู
I was like, she must.
ก็คือต้อง
มีเป็นผัดกะเพรา
ต้องต้องตรวจสอบวัน
ซีฟู้ดรวมอะค่ะ
วันที่เขาจัดงานนะฮะ อย่างเช่นเดือนวันเดือนนี้วันที่เจ็ดนะฮะเดือนหน้าก็อาจจะเปลี่ยนวันนะ
อ่าเอาให้ที่หนึ่งครับ
รู้สึกว่าคนละวันนะ
อันเนี้ยค่ะ Big Big Mac จะเป็นเนื้อสองชิ้นแล้วก็มีชีส
Big Mac เท่าไหร่ครับ
เก้าสิบบาท
Big Mac เก้าสิบบาทค่ะ
อ่านั่นแหละเอานั่นแหละ beef นะ
beef ค่ะ
ครับผม
โอเคสามถ้าสามอันเท่าไหร่มีไหม
ถ้าเป็น
สาม beef อะ
ถ้าสาม beef ได้เป็น
triple beef อะ
กินด้วยกันป่ะพี่
มามา
ปลาหมึก อร่อยนะ อ๋อพี่มาแล้ว
อืม คะน้าหมูกรอบ
สามชั้นเลย
มันเป็นมันเป็นเนื้ออะไร ไม่เป็นเนื้อแบบเนื้อบด
อืม
เนื้อบด
สามชั้นเลยเหรอกินยังไงหมดวะ
อืม อืมอันนี้ก็อร่อย มีประโยชน์มาก
โอ้สองชั้นก็พอพี่เบอร์เกอร์
ไม่ต้อง กินแค่นี้ก่อน มันจะแป้งกรอบ
ฮะ
แป้งมันกรอบอ่ะ
แป้งไม่กรอบ
แป้งกรอบ หวานไหม
หวานไหม
อืม
หวาน
อืมหวาน
ของพี่อ่ะ
โอเค นี่ถ่ายอยู่ปะ
อร่อย พี่สั่งอะไร
ผมเนี่ย เฮ้ยเอานี่แก้วนึง
ผลไม้
เอานี่แก้วนึง เอาอีกแก้วนึง เวทพุทเช็คอะไรนะ เอาอีกแก้วนึง อืม ไม่บอกหา
อร่อยนะ
เป็นเนื้อบดเหรอ
อืมพริกไทยแล้วกินพริกไทยอร่อย มีตัวอย่างนี้ ก็เห็นไปทั่วไปที
มาเป็นปลากิน
ไม่เอาอ่ะ
มีน้ำตกป่าวะอู เอาเที่ยวน้ำตกอาบน้ำ
ไม่มีมั้ง อร่อยอ่ะ beef เบอร์เกอร์
ตัวนี้ทำบ้านเช่าได้นะ
ปลาปลา สติ๊กปลา filet mignon
แซลมอนเหรอ
จัก
ไม่ใช่ปลาดอลลี่เหรอ
ปลาอีฮื้อ
ปลาดอลลี่ ปลาดอลลี่ แซ่บจ้อย กินหลายใช่ปะป้ากินข้าวจานเดียว นกสี่ตัวไปเกาะอยู่ตรงปักหมุดให้ อายุฟันไม่มีหรือวะ
อืม